กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวนหกช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวนสองช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์และนรลักษศาสตร์ จะมาตั้งศูนย์โชคลาภ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นโชคจากคนในครอบครัว ดังนั้นนะคะ มีเกณฑ์ที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ซื้อตามในคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นนะคะ คนใกล้ตัวนะ เพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ หรือบางท่านนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะซื้อหานะคะ เกี่ยวข้องกับเลขที่เราเห็นบ่อย เกี่ยวข้องกับเลขนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับของรักของหวงของคุณ ก็สามารถที่จะตีนำมาเป็นเลขได้ค่ะ และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชค เน้นเลยนะคะ ให้เสี่ยงโชคกับเพศชายดีที่สุดค่ะ และนะคะ ในงวดนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีสิทธิ์ลุ้นค่ะ เพราะว่าดวงของคุณนั้นนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือสีเหลืองและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือวันอาทิตย์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือเลขสอง เลขแปด และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึง สองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญกับโรงพยาบาลและคนป่วยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นโชคเกี่ยวข้องกับความฝันล้วนๆค่ะ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์อาจจะฝันเองก็ได้นะคะ หรือมีคนรอบตัวเนี่ย ฝันให้ก็ได้นะคะ แล้วเรานำมาตีเลขรวมถึงนะคะ เบอร์มือถือนะที่โทรหาคุณ หรือเบอร์มือถือที่คุณนั้นโทรหาบ่อยๆ ก็สามารถที่จะนำเอามาเสี่ยงได้ค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้นะ ดวงของคุณเนี่ยนะคะ จะมีนะคะ เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดี ดังนั้นการซื้อหาลอตเตอรี่เนี่ย ถ้าไปซื้อกับเพื่อน อ่า หรือฝากเพื่อนซื้อจะค่อนข้างโดดเด่นค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือสีดำและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือวันอังคารและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ นั่นก็คือเลขหนึ่ง เลขสาม และเลขห้าค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญใส่บาตร การทานอาหารมังสวิรัติ การช่วยเหลือคนยากจนยากไร้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร ในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นโชคจากเพศตรงข้าม การเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามไม่ว่าคนนั้นเนี่ยเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม นะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีโชคนะ จากการที่เราไม่ต้องเตรียมเลขไว้ล่วงหน้า คือคิดจะซื้อซื้อเลย ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราต้องซื้อเลขอะไรดี อ่า ไปปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนอื่นไม่ต้อง อยากซื้อซื้อเลยนะคะ ซื้อแล้วนะ มีโอกาสนะคะ ที่จะมีโชคมีลาภนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะ อยากให้เน้นย้ำสักนิดหนึ่ง ถ้าจะซื้อหาลอตเตอรี่งวดนี้อย่าไปบอกเลขใครดีที่สุดค่ะ และสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ คือสีชมพูและสีส้ม วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ นั่นก็คือวันจันทร์และวันพฤหัสบดี เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลขสี่เลขเจ็ดและเลขเก้าช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงตรงและช่วงเวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารอยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญกับเด็กคนสูงอายุคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ จะเป็นโชคจากเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถเลขที่เราเห็นบ่อยๆการซื้อหาโชคลาภนะคะกับคนคุ้นเคยเพศหญิงจะดีที่สุดค่ะ และผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงนี้นะคะจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเรานะคะจะแปลกๆนะกับสิ่งรอบตัวบางครั้งจะมีนะคะเขาเรียกว่าเหมือนกับเซนส์บางครั้งจะมีเรื่องนะคะที่ทำให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นเรื่องการเงินตรงนี้ค่ะเป็นสัญญาณโชคลาภเนาะเราอาจจะช่วยเหลือทำบุญทำทานอะไรเงี้ยอ่าช่วยเหลือคนเรื่องการเงินนะคะเขาก็จะนะคะตอบแทนเรานะคะเป็นในเรื่องของโชคลาภค่ะและนะคะสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือสีน้ำเงินและสีขาววันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือวันพุธและวันศุกร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลขสามเลขเก้าและเลขศูนย์ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรงและช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธอยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะเน้นการทำบุญนะคะโดยการนะคะช่วยเหลือคนยากจนยากไร้การไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านการเปลี่ยนน้ำห้องพระเป็นต้นค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคจากเลขเดิมๆเลขเก่าๆเลขบอกต่อการซื้อหาลอตเตอรี่กับคนแปลกหน้าจะดีที่สุดค่ะและสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือสีม่วงและสีแดงวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือวันอังคารและวันพฤหัสบดีเลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือเลขหนึ่ง หกและก็เจ็ดค่ะ และช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสอยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเน้นการทำบุญนะคะสวดมนต์นะคะและนั่งสมาธิค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศเหนือโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นโชคจากเลขรหัสลับรหัส เอ ที เอ็ม วันเดือนปีเกิดอายุของคุณถ้าเล่นเลขอายุอย่าลืมบวกหนึ่งเข้าไปด้วยนะคะและสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือสีเขียวและสีส้มวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันอังคารเลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือเลขห้าเลขแปดและเลขศูนย์ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสามทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญกับเด็กด้อยโอกาสค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นโชคจากเลขที่เราไม่ชอบเลขที่เราไม่คิดว่าจะออกนะคะดังนั้นให้เอากระดาษมาเขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก้าเลขไหนที่ผู้ที่เกิดวันเสาร์ไม่ชอบเล่นหรือไม่เคยเล่นหรือไม่อยู่ในสายตาให้วงเลขนั้นเอาไว้และนำไปเสี่ยงค่ะและก็การเสี่ยงโชคนะคะถ้าซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะกับคนแรกนะที่เราเห็นนะคะถ้าสมมติว่าเราตั้งใจวันนี้ออกไปข้างนอกเราตั้งใจจะซื้อแล้วอ่ะใครนะคะที่เดินผ่านเราแล้วขายลอตเตอรี่คนแรกซื้อไว้เลยดีที่สุดสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีชมพูและสีน้ำตาลวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือวันจันทร์และวันศุกร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลขสี่เลขหกและเลขเก้าช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสี่ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพค่ะ
โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาวประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านในเพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคลมาพร้อมกับถ้วยดินและคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณแหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วสนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้